งานเกษียณอายุราชการ โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย ผู้เกษียณอายุราชการ นายสมศักดิ์ วงศ์ป้อม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นายสมศักดิ์ วงศ์ป้อม เกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2507 ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2529 รวมอายุราชการ 38 ปี ผลงานและความภาคภูมิใจ พุทธศักราช 2546 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากการแข่งขันโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ ของสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2543 ถึง 2553 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นวิทยากร อบรมครูเกี่ยวกับการใช้ลูกคิด ของสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2551 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขันคณิตคิดเร็ว ของสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร และนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขันการใช้ลูกคิด ของสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2554 ได้รับรางวัลครูสอนดี ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2557 ได้รับการคัดเลือกให้ไปศึกษาดูงาน ณ ประเทศญี่ปุ่น พุทธศักราช 2557 ได้รับรางวัล 100,000 ครูดีของคุรุสภา พุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัลปิยชน คนการศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2562 ได้รับรางวัลพ่อตัวอย่างของกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2565 นักเรียนสอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน คติในการดำเนินงาน ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความ รักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ปีเกษียณนะครับ บอกเลยว่าเรากับปูชนียบุคคล ทางด้านคณิตเลยนะเนี่ยนะ
รักนะคะ